ครับโรคความผิดปกติของเปลือกตาเนี่ยโรคทางเปลือกตานะครับมีได้หลายสาเหตุนะครับแบ่งคร่าวๆนะครับหนึ่งคือจากเส้นประสาทที่คุมกล้ามเนื้อตานะครับสองนะครับเกิดจากกล้ามเนื้อตาและสารสื่อประสาทที่กล้ามเนื้อตานะครับสามก็คือเกิดจากอายุที่มากขึ้นหย่อนคล้อยลงมาตามอายุนะครับหรือสี่เกิดจากมีก้อนหรือการอักเสบที่เปลือกตาสาเหตุที่เจอได้มากที่สุดนะครับของโรคทางเปลือกตานะครับก็คือเป็นไปตามธรรมชาติพอเราเนี่ยอายุมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคิ้วกล้ามเนื้อตาหรือว่าเปลือกตาเนี่ยมันก็จะหย่อนคล้อยลงมานะครับอาจทำให้บังการมองเห็นนะครับอันนี้เป็นสาเหตุที่เจอเยอะที่สุดนะครับแต่ก็มีสาเหตุที่ผิดปกติต้องมาตรวจเช่นภาวะเปลือกตาตกที่เกิดจากเส้นประสาทที่ควบคุมการเปิดปิดตานะครับแต่เคสเหล่านี้จะไม่ได้เปลือกตาตกอย่างเดียวนะครับจะมีการอื่นๆร่วมด้วยนะครับเช่นมีภาวะคนไข้เห็นภาพซ้อนนะครับหรือว่ามีตาเขร่วมด้วยอันต่อไปก็คือสาเหตุเกิดจากกล้ามเนื้อตาหรือสารสื่อประสาทกล้ามเนื้อตาในกลุ่มนี้เนี่ยผู้ป่วยจะมีหนังตาตกแต่ว่าจะเป็นเป็นหายหายนะครับบางครั้งจะมีลักษณะพิเศษคือหนังตาตกในช่วงเย็นตอนเย็นหรือตอนที่เหนื่อยนะครับได้พักหรือว่าตอนตื่นนอนเนี่ยตากลับมาโตขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่พบเจอได้ส่วนสาเหตุสุดท้ายก็คือการที่มีก้อนนะครับที่เปลือกตาหรือว่ามีการอักเสบที่เปลือกตาก็จะทำให้หนังตาบวมและตกบังการมองเห็นได้ครับ โดยทั่วไปโรคเปลือกตาตกนะครับเป็นตามอายุที่มากขึ้นนะครับส่วนมากคนไข้จะไม่มีอาการนะครับโดยเปลือกตาจะค่อยๆตกลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะมีอาการบางอาการนะครับที่เป็นอาการที่ผิดปกติสำหรับคนที่เป็นโรคเปลือกตาตกได้แก่หนึ่งคือคนไข้มีภาวะตาเขนะครับมีมองเห็นภาพซ้อนนะครับหรือเปลือกตาตกที่เป็นๆหายๆไม่ได้ตกตลอดนะครับหรือว่าการเปลือกตาตกที่มีร่วมกับ ปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวพูดไม่ชัดนะครับหรืออ่อนแรงอาการกลุ่มนี้เนี่ยคนไข้ควรต้องได้มาที่โรงพยาบาลเพื่อรับการวินิจฉัยเพิ่มเติมต้องมีการตรวจเพิ่มเติมอีกนะครับถ้าเป็นจากก้อนที่เปลือกตาหรือเกิดจากการอักเสบนะครับของบริเวณเปลือกตาอันนี้ทางแพทย์ก็จะให้ยาปฏิชีวนะนะครับไม่ว่าจะรูปทานในยากินหรือยาหยอดหรือยาป้ายนะครับแต่ถ้าเป็นจากสาเหตุที่พบได้มากที่สุดก็คือเกิดจากอายุที่มากขึ้นส่วนมากเราก็จะ ให้ทำการผ่าตัดคนไข้นะครับเพื่อผ่าตัดแก้ไขภาวะเปลือกตาตกหย่อนนะครับ ครับก็ก่อนผ่าตัดเปลือกตานะครับก็ควรจะหยุดพวกวิตามินนะครับสมุนไพรหรืออาหารเสริมนะครับถ้าเป็นไปได้ควรหยุดอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับเพราะว่า สารอาหารเหล่านี้เนี่ยบางทีทำให้มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดนะครับตอนผ่าเนื่องจากผ่าหนังตาเนี่ยมันจะมีเลือดออกได้นะครับถ้าถ้าเลือดหยุดยากเนี่ยมันก็จะช้ำเยอะนะครับก็จะผ่ายากแล้วก็ระยะเวลาที่บวมหรือช้ำหลังผ่าก็จะนานกว่าปกติ นะครับอีกอันหนึ่งก็คือในผู้ป่วยที่ได้รับกินพวกกินยาต้านเกล็ดเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นแอสไพรินหรือวอร์ฟารินเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับก็ควรจะหยุดยาอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นะครับแต่ก่อนหยุดยาเนี่ยต้องได้รับคำอนุญาตจากแพทย์ผู้จ่ายยาแพทย์ประจำตัวที่จ่ายยาเหล่านี้ก่อนนะครับ ครับผ่าตัดเปลือกตาส่วนมากไม่ใช่การผ่าตัดใหญ่นะครับ ก็คนไข้ไม่ต้อง ไม่ต้องดมยาสลบนะครับไม่ต้องงดน้ำงดอาหารนะครับ ก็ผ่าเนี่ยจะเป็นการฉีดยาชาเฉพาะที่ฉีดยาชาไปตรงเปลือกตาก็จะเจ็บตอนฉีดยาชาหน่อยนะครับ ผ่าเนี่ยส่วนมากก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับแล้วแต่เคสนะครับผ่าเสร็จเนี่ยสามารถกลับบ้านได้นะครับไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็หลังผ่าก็จะมีผ้าก๊อซปิดไปตรงแผลนะครับแล้วก็จะมีอาการบวมๆที่บริเวณแผลนิดหน่อยนะครับจะยังใช้สายตาได้ปกติแต่จะลืมตาลำบากจากแผลที่บวมนิดหนึ่งนะครับ หลังผ่าตัดเปลือกตานะครับในช่วง สองสาม วันแรกเนี่ยก็อาจจะมีอาการแสบตาสู้แสงไม่ได้หรือหลับตาไม่สนิทนะครับจากที่เราเย็บชั้นตาให้มันโตขึ้นนะครับหรือยกกล้ามเนื้อตาให้มันโตขึ้นนะครับแต่อาการพวกนี้เนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับช่วงแรกแพทย์ก็จะจ่ายน้ำตาเทียมให้นะครับเพื่อทุเลาอาการเหล่านี้ส่วนบริเวณที่ช้ำนะครับหรือบหรือบวมเนี่ยก็อาจจะเป็นนานกว่าหน่อยนะครับอาจจะเป็นประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับยังไงก็ตามก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับส่วนรอยแผลที่กรีดไอ้ตรงบริเวณเปลือกตาเนี่ยนะครับก็อาจจะเห็นเห็นรอยกรีดในช่วงแรกนะครับแต่ก็จะค่อยๆจางลงไปนะครับใน สามถึงหก เดือนนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นธรรมชาติโรคความผิดปกติของเปลือกตานะครับก็เกิดได้กับทุกคนนะครับมักจะเป็นตามความเสื่อมของอายุที่มากขึ้นส่วนมากไม่อันตรายนะครับแต่ถ้าผู้ป่วยมีอาการที่รบกวนชีวิตประจำวันนะครับแนะนำให้มาตรวจตานะครับเพื่อให้ได้รับการรักษาที่ถูกต้องครับ การปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดเปลือกตานะครับให้คนไข้ประคบเย็นนะครับอาจจะใช้เจลประคบหรือว่าจะใช้น้ำแข็งใส่ถุงพลาสติกห่อแล้วก็มีผ้าวางรองไว้หนึ่งชั้นเพื่อไม่ให้โดนตัวน้ำแข็งโดยตรงนะครับประคบเนี่ยก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับช่วงแรกๆเนี่ยให้ทำบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้อาจจะประคบทุกหนึ่งชั่วโมงเลยประคบเย็นไปประมาณสักห้าวันนะครับหลังผ่าตัดหลังจากนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วไม่ได้มีเลือดออกแล้วนะครับแล้วก็เหลือเป็นจ้ำๆอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนมาเป็นการประคบอุ่นเพื่อให้ยุบบวมได้เร็วข้อต่อไปก็คือระวังนะครับไม่ให้แผล ผ่าตัดเนี่ยถูกน้ำหรือสิ่งสกปรก ก็คือห้ามล้างหน้าหรือห้ามโดนน้ำเนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับจนกว่าหมอจะนัดมาตัดไหม แผลที่เปลือกตาก็คือให้ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำนะครับเช็ดแทนการล้างหน้าหลังผ่าหมอจะมีเทปพลาสเตอร์ปิดที่แผลไว้ อันนี้เนี่ยให้ปิดไว้สักสามวัน หลังจากนั้นเนี่ยสามารถแกะออกได้เองเลย ในกรณีที่เทปที่ปิดเนี่ยหลุดออกมาก่อนก็ไม่ต้องตกใจก็แกะออกได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ใช้น้ำเกลือทำความสะอาดแผลไปจนถึงวันที่หมอนัดตัดไหม พยายามอย่าเอาผ้าก๊อซอันเดิมเนี่ยมาปิดซ้ำนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ ถ้ามีเลือดออกหรือว่าเลือดซึมบริเวณแผลนะครับ ถ้าแบบดูแบบไม่ค่อยเยอะก็ให้ใช้ผ้าสะอาดกดไว้ ควรงดการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็งดการสูบบุหรี่นะครับ เพราะว่าพวกนี้อาจจะมีผลทำให้แผลหายช้า งดการใช้เครื่องสำอางบริเวณรอบดวงตานะครับ อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ เรื่องทานอาหารนี่ทานได้ปกติ แพทย์ก็จะสั่งพวกเป็นขี้ผึ้งนะครับ เป็นยาป้ายแผลก็คือให้ป้ายแผลนะครับ วันละสองครั้งนะครับ เช้ากับก่อนนอน ก็จะมียายาทานฆ่าเชื้อนะครับ อันนี้ก็ให้รับประทานตามที่แพทย์สั่งแล้วก็มาตรวจตามนัด ส่วนอาการผิดปกติที่ควรจะมาพบแพทย์ทันที ถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้หลังผ่าตัดเปลือกตานะครับ ได้แก่หนึ่งก็คือมีการปวดตามาก รับประทานยาแก้ปวดแล้วอาการไม่ดีขึ้น สองเนี่ยอาการเปลือกตาเนี่ยมันบวมมาก สามก็คือการมองเห็นลดลง สี่คือมีเลือดออกไหลจากแผลมาก ถ้าเลือดซึมๆนิดหน่อยไม่เป็นไร ห้าก็คือแผลติดเชื้อบวมแดง ตรงแผลเนี่ยมันมีหนองหรือแบบโดนแล้วรู้สึกร้อนๆนะครับ อันนี้อาจจะเป็นอาการของการติดเชื้อ อาการเหล่านี้เนี่ยให้รีบมาตรวจก่อนที่หมอนัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอจนถึงวันนัด